ฤทธิ์เทวาลูกบึงชวนนะครับ อยู่ริมริมบึงชวนนะครับ ท่านใดก็ผ่านมาแวะมาทักทายได้นะครับ
อนุโซนปล่อยไก่รุ่น
อ๋อมีโซนปล่อยไก่ด้วยนะครับ ให้มันเข้าทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ พี่แกชอบไก่มากครับผม อันนี้ก็ เปิดโอเพนนะครับเนี่ยให้ออกมา ออกมาใช้ชีวิตครับผม นี่ โอเค เราก็มาเยี่ยมชมพี่เขาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ทำภารกิจเราแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตาม ซุ้ม ของพี่เขาด้วยนะครับ พี่หน่อยธกสนะครับฤทธิ์เทวาลูกบึงชวนครับผม งั้นผมก็ ไปก่อนนะครับ